ทำไมหลายคนใช้ Yamaha XMAX แทนรถ Big Bike คลิปนี้มีคำตอบครับ ต้องบอกว่า Yamaha XMAX เนี่ยเป็นรถ Big Scooter ตัวจบอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถใช้งานแทน Big Bike ได้ครับทำไมถึงใช้แทนได้คำตอบก็คือความแรงของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าวิ่งเกาะกลุ่มกับรถ Big Bike ได้แบบสบายๆ หากกลุ่มที่คุณขับขี่เนี่ยเขาใช้ความเร็วอยู่ในย่าน 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยว่า XMAX เนี่ยวิ่งเกาะกลุ่มไปได้แบบสบายๆมิหนำซ้ำตัวรถเนี่ยยังได้พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งที่ใหญ่มากๆ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบได้ถึง 2 ใบทำให้คุณเนี่ยสามารถขับรถคันนี้ไปแบบตัวเปล่าได้โดยที่ไม่ต้องติดกล่องบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมเหมือนกับรถ Big Bike เรียกได้ว่าซื้อรถออกจากโชว์รูมเอาไปออกทริปเลยก็ยังได้ เพราะว่าเขามีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะนั่นเอง และด้วยพื้นที่ใช้สอยที่เยอะประกอบกับตัวรถเนี่ยเป็นรถแบบ Automatic ทำให้มันกลายเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากการใช้งานในเมืองเนี่ยการขี่รถเกียร์ Automatic ยังไงก็สะดวกกว่าขี่รถมีคลัตช์เพราะคุณทำหน้าที่บิดกับเบรกเท่านั้นทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดายซอกแซกไปตามช่องทางจราจรต่างๆได้อย่างง่ายดายมากกว่า อีกทั้งตัวรถเนี่ยยังเป็นพิกัดเครื่องยนต์ 300 ซีซีที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าประหยัดน้ำมันและมีความทนทานสูงมากทำให้เรื่องของค่าบำรุงรักษาของเขาเนี่ยถูกกว่ารถ Big Bike เยอะมากๆ แถมเอาไปออกทริปวิ่งเร็วพอๆกันได้ด้วย ก็เลยไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไม XMAX ถึงเป็นรถที่หลายๆคนซื้อมาแทนรถ Big Bike เพราะวิ่งเร็วได้พอกัน แถมอเนกประสงค์กว่า และใช้งานได้ทุกวัน ที่สำคัญดูแลรักษาได้ถูกกว่าเยอะครับ